สาวๆสายฝอคะ การที่เราเข้าไปในเว็บเดทหาคู่นะคะ แล้วคุยกันไม่นานฝรั่งมาเจอเราใช่ไหม แล้วเราอย่าเพิ่งตีความไปว่า นั่นคือเราสำเร็จแล้วเราเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปตีความแบบนั้นเพราะอะไรคะ เพราะอย่างที่เราเห็นกันนะคะ หลายๆคนว่าคนนะคะ บางคนมาเดทแรกเดทเดียวพอกลับไปก็เลิกกัน ทีนี้พอมาแล้วเนี่ยพอเจอกันแล้วเนี่ยมันไม่ work เห็นไหมเดทเดียวจบเลยแล้วก็ไม่มาอีกเลย นั่นก็ไม่ได้แสดงว่าเราสำเร็จแต่รู้ไหมมันเป็นความโชคดีค่ะ มันเป็นความโชคดีมากกว่าที่เราเจอกันไวเรารู้ไวแล้วเราจะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ เพราะว่าอย่างน้อยๆเขามาแล้วเราเจอตัวเป็นๆเขาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเจอกันแล้ว เขาอาจจะคิดว่าเราไม่ใช่ เราเป็นคนที่ไม่ใช่ของเขาหรือว่าเราเจอแล้วเรารู้สึกไม่โอเค เขาคือคนที่ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะไรเงี้ย อย่างน้อยๆเราก็นี่คือความโชคดีตีความไปว่ามันคือความโชคดีค่ะ แล้วเราลองมาเปรียบเทียบดูกับคนที่คุยกันมา 2 ปี 3 ปียังไม่เคยมาหาเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุยกันต่อไปเรื่อยๆจนถึง 5 ปี 6 ปี แล้วเขาก็ไม่เคยมาเลยเนี่ย ถามว่าสาวคนนั้นนะน้องคนนั้นพี่คนนั้นจะเสียเวลา ตั้ง 5 ปี 6 ปี 3 ปี โดยที่หน้าตาตัวเป็นๆก็ยังไม่เคยเห็นแล้วก็อยู่ๆเขาหายไปโหมัน fail หนักมากนะคะ fail หนักมากเลยแล้วก็อย่างเรานี่แค่แป๊บๆแล้วเจอตัวจริงๆกันแล้วอย่างน้อยๆเราเรียนรู้ว่าเอ้ยมันไปกันไม่ได้เว้ยอย่างน้อยๆเราก็ เคยเจอตัวเป็นๆกันอะแต่คนที่คุย 3 ปี 4 ปีเขาต้อง fail มากกว่าเราค่ะ เพราะฉะนั้นเอาลองคิดง่าย ๆ ว่าเราไม่ได้เสียเวลามากมายอย่างน้อยๆ เราก็รู้จักเขาตัวตนของเขาว่าเราไปกันได้ไหมในเวลาอันสั้น ไม่ได้ 5 ปีแล้วอยู่หายไปเลยเนี่ยอันนี้แบบว่า หนึ่งเขาจะคิดว่าโหเสียเวลามาตั้ง 5 ปี แล้วสองไม่เคยเห็นตัวจริงกันเป็นๆเลยนะคะเพราะนั้น คุณโชคดีแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเสียดาย <laughs> ไม่ต้องไปเสียดายเริ่มใหม่หาใหม่ผู้ชายดีๆ ฝรั่งดีๆ ในเว็บเยอะแยะค่ะ มีเยอะค่ะ